ใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ทำคลิปออกมาให้แฟนๆ ได้ติดตามจนหลายคนติดหนึบกันไปแล้วสำหรับสาวแก้ว จริญญาที่มักจะมีคลิปทำอาหารพาเดินเก็บผักรอบบ้านก่อนนำไปประกอบอาหารกินกับสามีหนุ่มโทนี่รากแก่น ซึ่งทางด้านโทนี่เองก็กินอย่างอร็ดอร่อย จนแทบจะยกหม้อซดเลยทีเดียวแสดงว่าฝีมือการทำอาหารของแก้วนั้นไม่ธรรมดาแน่นอน นอกจากไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่จะดูเรียบง่ายแล้ว แต่บอกเลยว่าบรรยากาศบริเวณรอบบ้านนั้นเป็นบ้านในฝันของใครหลายคนเลยทีเดียว เพราะมีทั้งพืชสวนพืชไร่และสระน้ำที่ขุดเองอยู่ในบริเวณบ้าน โดยบ้านหลังนี้ตั้งชื่อว่าบ้านรากแก้ว อยู่ย่านพุทธมณฑลสายสี่จังหวัดนครปฐมสร้างเสร็จช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม มีพื้นที่รวม หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ไอเดียการสร้างบ้านคืออยากให้มีความเป็นไทยยึดหลักตามภูมิประเทศใช้วัสดุที่หาง่ายหาได้ทั่วไป มีความทนทานและราคาไม่แพงมากให้ฟีลเหมือนบังเกอร์ที่ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าข้างในมีอะไร ส่วนทางขึ้นบ้านไม่ได้สร้างบันไดเหมือนบ้านหลังอื่น แต่จะเป็นทางลาดเดินขึ้นบ้านแทน ซึ่งโทนี่เคยบอกว่าที่สร้างแบบนี้เพราะชอบคอนเซปต์บ้านคนงานก่อสร้าง ที่เป็นสังกะสีมีกลิ่น อายความเรียบง่าย แถมยังประหยัดไฟด้วยการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาแม้จะมีค่าติดตั้งจะแพงหน่อย แต่คุณภาพของการใช้งานสูงทีเดียว แถมอยู่ในระยะยาวอีกด้วย และสิ่งที่ทุกคนชื่นชอบก็คือการปลูกพืชผักสวนครัวไว้ทำอาหารกินเองจัดแบ่งเป็นโซนอย่างเป็นระเบียบ เป็นสัดส่วนมีทุกอย่างครบจบในบ้านหลังเดียว ซึ่งเมนูอาหารแต่ละอย่างที่แก้วทำนั้นน่ากินมากทีเดียวชนิดที่ว่ายกซดเกลี้ยงหม้อเกือบทุกครั้ง หลายคนเห็นแล้วต่างยกให้เป็นคู่สามีภรรยาสุดสโลว์ไลฟ์พร้อมกับบอกว่าอยากจะมีบ้านและใช้ชีวิตแบบนี้จริงๆ